เช้ามาก็ต้องให้เรียกทุกวัน แล้วก็ไม่ลงแล้วก็ข้างบนมันร้อนปิดแอร์แล้วชา กัญชาลูกหนูแดงมา มันเป็นยังไงเนี่ยฮะ แม่ก็ไม่อยากให้เขาอยู่ข้างบนนะแบบว่ามันร้อนไง กัญชาหนูแดงมาแล้วแล้ว มาหาหนูแดงแล้ววันนี้ไม่ไม่นี่ไม่เอาไม่ไม่ตีนะวันนี้เอาหนูแดงพอหนูแดงล่อพอ หนูแดงมาแล้วเร็วช้า แฟนมาหานะลูก กัญชาแฟนมาหาลูก เร็วเดี๋ยวแม่ต้อนรับขับสู้แฟนก่อนเดี๋ยวชามาต่อจากแม่แล้วแล้วอ่า มาแล้วมองประตูเลยนะรีบมองที่ประตูเลยนะโอ้ยอยู่ข้างบนทำไมอ่ะลูก โอ้อุ้ยเช็ดหน้าเช็ดตาให้ชาด้วยนะ โอ้โห ลงมาก็นั่งเลยสุดหล่อของแม่ โอ้โห เป็นไงเป็นไงผอมยังผอมยังแม่นี่ลุ้นใจจะขาดว่าไงลูกโอ้แม่หลอกอ่ะแม่หลอกใช่ไหมเช็ดหน้ายังเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนเร็วๆเช็ดหน้าเช็ดตาอุ้ยเช็ดหน้าเช็ดตาที่อุ้ย เอากระดาษมาเร็วๆลงมานี่ต้องเช็ดหน้าเช็ดตาให้เขาก่อนนะเอากระดาษมาลูกมากระดาษมาเช็ดหน้าเช็ดตาให้พี่อุ้ยเช็ดนะ ให้พี่อุ้ยเช็ดนะแต่แปลกนะกัญชาเวลาพี่อุ้ยขอมือเขาจะไม่แห้นะกัญชาแปลกนะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้ดู แม่ให้ดู อ่ะเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนเร็วๆมาเช็ดหน้าเช็ดตา เร็วๆเช็ดหน้าเช็ดตา เออ เนี่ย เช้ามาก็ต้องเป็นแบบนี้เช็ดหน้าเช็ดตาลงมาก็ต้องเช็ดหน้าเช็ดตา ยิ่งกว่าลูกอีกอะลูกยังไม่ทำให้แบบนี้เลยเนี่ย หูด้วยหูด้วยล้วงเข้าไปด้วยหูอะ <laughs> ดูหน้าเขาเออ ดูหน้าเขา เออ อ๋ออุ้ยทำให้อุ้ยทำให้ช้าๆถอดโซ่ก่อน อุ้ยทำให้ช้าๆเออน่ารักอย่างนี้นี่เอง ฟินฟินฟินถ้าเช็ดตรงหูนี่จะฟิน ผอมแล้วมั้งเนี่ย ผอมแล้วแหละ <laughs> โอ้เรียกลงมาก็ลงวันนี้ลงง่ายนะคะเรียกแกล้งหนูแดงก็ลงมาลงมาก็เช็ดหน้าเช็ดตาอ่ะขอบคุณอุ้ยก่อนเร็วขอบคุณอุ้ยก่อนอ่ะเห็นไหมเขาขอบคุณอุ้ยเขาจะไม่ค่อยมีเสียงนะไม่เหมือนแม่แม่นะแม่นี่จะรักมากขอบคุณดังมากขอบคุณอุ้ยก่อนเร็วขอบคุณอุ้ยก่อนเร็วขอบคุณอุ้ยก่อน ขอบคุณอุ้ยก่อนอุ้ยแบมือให้น้องขอบคุณขอบคุณอุ้ยก่อนเร็วขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับ อ่าขอบคุณครับโอเคเก่งมากลูกเก่งสุดๆเลยหล่อแล้ว